ให้เขา
สวัสดีครับ
ถ่ายนะถ่ายหลังดีกว่าเดี๋ยวถ่ายด้านหลัง
แล้วมาปล่อย แก้มือใหม่นะครับ
ถ่ายด้านหลังขึ้นไปนี่
น่าถ่ายแนวตั้งอันนี้
แล้วมาถ่ายวิดีโอด้านหลังนี่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่ทอนเตรียมปุ๊บกดถ่ายเลยโอเคอันนี้ก็
ถ่ายด้านหลัง ให้เบ้ามันขึ้นนะให้เบ้ามันขึ้นไป
แก้มือใหม่นะครับ
ถ่ายตรงนู้นเลย
เมื่อกี้
ซูมด้วยเด้อรู้จักซูมไหม
เขาเรียกอะไรนะ
ใส่แว่นไหมใส่แว่น
แก้ ซุ้งหน้าอกใหม่ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
เบลมึงทำอะไร
พึ่งนะ
โยนโดยช่างทอนเดินถ่ายแนวตั้งนะ เดินเตรียมถ่ายเลยเด้อ ครับจะปล่อยแล้วครับเดินกดเลย ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ครับสวยงามครับสวยงาม
สวยงามปัง
เดินหยุดไปแล้ว สูตรซิวชีวิตมากครับเดี๋ยวขอเดินไปใกล้ๆนะครับผมพี่น้องชาวเป้า เดี๋ยวตอนนี้ก็ หน้ามืดหมดแล้วนะครับ
ร้อน
มันร้อนครับ
ร้อนว่ะ
โอ้
ร้อน ไม่ขนาดดูพี่มองดิ เนี่ย
ตอกตอกเดินมาอยู่ร่มนี่ ไม่ได้กดถ่าย <laughs> เนี่ยเดอร์แชร์ให้ก็ได้
อย่างนี้เอาอยู่
ไปนั่งน้อยเกินเอาไว้เล่นว่าวนั่นโถ ไว้พี่โชคได้
อันไหน อีกอันหนึงอ่ะ
มีเตอร์ สามมิลน้อย
นี่นั่นนี่พอดีเลยนี่
ให้อย่าบังกล้อง หลบมา
แล้วปล่อยเชือกหมดยังปล่อยเชือกอะไรหน่อยเดี๋ยว
ก็100 เมตรเนาะแค่นี้ เอาไปใส่นั่นกี่เมตรแล้วอก
10 เมตรแล้วมั้ยถึงไหม
นายนิดคอยจับมันดิ
เอาไอ้5
พี่เรามาจับรถโคตรตึงอ่ะ
เมตร เอานั่นไปตัวนั้นน่ะ
เธอมา
โคตรตึงอ่ะไอตัวเหลืองน่ะเหมาะเลยดิ
ทำไมเอียงเนี่ยตก
ลมมันแรงเนี่ยตัวเหลืองน่ะอย่าน่าเอามาเล่นเพราะอะไรรู้ไหม
ฮะ
เอียงนิดหนึ่ง
เพราะว่าปีกมันแข็งจะได้เอา ซุ้มเบ้าตั้งลงหน่อย
พี่ต้น นิดหนึ่งเนี่ยเอียง
อุ้ย
ฮะ
เอียงนิดหนึ่ง
ไม่ได้ทำ
ไม่เป็นไร
เนี่ย
ป้าไปดูสาระหน่อย
เนาะ
ไม่รอตอนวาดก่อนตัววีได้อะไรได้
อ๋อเอียงนี่หว่า
ป้าไปดูกับ
ตัววีตรงตัววีแล้วตัวนี้
เหลือวาดลูกอีก
นิดหนึ่งเองเนาะ
แต่ตัวนั้นยังตัว
ไม่แต่ว่าถ้าทำโดนลมหนักมันจะเปเลยดิ
นะ นะอยู่ไอบิวอ่ะมันเป็น
ต้องวาดโลกเสร็จถ้าเป๋แล้วก็ตัววี
ลมมันมาหยุดมาหยุดเนาะ
จ้าลมมาไม่เสมอ
โทษจับลูกโคตรตึงอ่ะ
โอ้นี่ต้องมัดตัวเบียร์นี่
โทษ
กินทรายเยอะ
โคตรตึงอ่ะ
มัดเลยนี่ จับไว้
โคตรตึงอ่ะเดี๋ยวจะจับดิ
อะไร
สวัสดีครับพี่หนึ่งวันนี้เราก็มาบุรีรัมย์นะครับ มาลองเล่นว่าว
นี่
แอกยักษ์
นะครับสีอะไรไม่รู้ผมตาบอดสี
สีเขียวอ่อน
สีเขียวอ่อนนะครับ มันก็เหมือนสีเหลืองเลยนะถ้าปกติผมมองว่าเป็นสีเหลืองนี่เนี่ย ปีกแหลมนะครับ
สวย
ประมาณนี้อ้วนๆนิดหน่อยนะครับ อันนี้พวกนี้ก็ชอบสายอวบนะครับ
ว่าล้ม เจอรุนแรง
นี่ดูว่าไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ใบนี่ขาดยาก
เจอรุนแรง
ใบพลาสติก
โอ้โหขึ้นเลยหัวเลยครับอันนายให้ขึ้นเลยหัวนะ
ไม่
ไม่พับไม่มี
จับไว้อย่างเงี้ยเอาถือโทรศัพท์ไว้ไลฟ์สดที่ไลฟ์สด
ไม่มีพับไม่มีพับ
ใช่พยายามให้เชือกมันหย่อน
ต้องเอาลง
เพราะว่า เอ้ลมบนมันนู่นเห็นอินทรีไหมอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
มันจะบินวนเลย
เห็นอินทรีไหมที่มันลอยอยู่ข้างน่ะ
โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ
นี่นะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามช่อง YouTube ช่องเนียนัทบุรีรัมย์ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ